สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีเนาะค่ะมื้อนี้วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ ใกล้จะบุญเขากี้แล้วเนาะค่ะ บุญเดือน 3 บุญเขากี้ มื้ออื่นก็เป็นวันมาฆบูชาค่ะ วันที่ 12 เนาะค่ะ ทางบ้านแอดมินก็จะเอาบุญเขากี้เด้อค่ะท่านผู้ชม มากินแกงข้าวปุ้นเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แอดมินกับมีแนวทางเด่นล่างมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังคือเก่าค่ะรับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่าจะเด่นตัวใดสำหรับแนวทางล่างงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นี้ สูตรจะเดินดีเดินต่อจะมาตามนัดบ่เนาะค่ะ สูตรนี้เนาะค่ะใส่หลักแสน 10 ล่างหน่วยล่างบวก 8 คงที่เนาะค่ะท่านผู้ชมกะเดินดีค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะมาเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ นี่เดินมาตั้งแต่ 31 ค่ะท่านผู้ชมนี่คำนวณได้ 901 เนาะค่ะออก 31 มาที่หลักหน่วยค่ะงวดที่ 2 ที่เพิ่นเดินเนาะค่ะคำนวณได้ 789ผลลัพธ์ออก 89 มานำกัน 2 โตค่ะงวดที่ 3 เนาะค่ะคำนวณได้ 901 ออก 21 งวดที่ 4 คำนวณได้ 456 มานำกันอีกแล้ว 2 โตนะคะออก 46 งวดที่ 5 ที่เพิ่นเดินเนาะค่ะคำนวณได้ 2 3 4 ผลลัพธ์ออก 28 มาหลัก 10 ค่ะงวดที่ 6 คำนวณได้ 890 ผลลัพธ์ออก 94 งวดที่ 7 คำนวณได้ 2 3 4 ออก 37 งวดที่ 8 คำนวณได้ 4 5 6 ออก 59 งวดที่ 9 คำนวณได้ 901 ออก 00 งวดที่ 10 เนาะค่ะคำนวณได้ 2 3 4 ผลรางวัลออก 32 งวดที่ 11 คำนวณได้ 890 ผลรางวัลออก 38 งวดที่ 12 คำนวณได้ 012 ผลรางวัลออก 61 งวดที่ 13 ค่ะคำนวณได้ 123 ผลรางวัลออก 21 ก็มา 2 ตัวอีกแล้วเนาะค่ะ มา 2 ตัวบ่อยค่ะท่านผู้ชม งวดที่ 14 เนาะค่ะคำนวณได้ 123 ผลรางวัลออก 51 งวดที่ 15 ก็ได้ 123 นี่ค่ะ มา 3 งวด แต่ผลรางวัลมา 2 ตัวเลยค่ะนี่ 23 เนาะค่ะ งวดที่ 16 งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคำนวณได้ 123 ผลรางวัลออก 51 ช่วงหลังๆเนาะค่ะ รู้สึกว่าเพิ่นจะเดินมาหลักหน่วย หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเนาะค่ะนี่กะแอดมินก็จะเน้นสูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยแล้วกันเนาะค่ะ แล้วก็มาปะทะสูตรนี้ก็ถือเป็นระยะยาวคือกันเนาะค่ะเดินมา15งวดค่ะงวดแรกเนาะค่ะคำนวณได้689ผลมันออก89งวดที่2คำนวณได้023ผลมันออก21งวดที่3คำนวณได้134ผลมันออก46งวดที่4คำนวณได้023ผลมันออก28งวดที่5คำนวณได้467ผลมันออก94งวดที่6คำนวณได้356ผลมันออก37ดูค่ะส่วนมากมาหลัก10เนาะค่ะนี่มาหลักหน่วยงวดที่5แล้วก็งวดที่6คำนวณได้356ออก37งวดที่7คำนวณได้245ออก59งวดที่8คำนวณได้023ออก00งวดที่9คำนวณได้134ออก32งวดที่10เนาะค่ะงวดที่10คำนวณได้801ผลมันออก38มาหลักหน่วยค่ะงวดที่11เนาะค่ะคำนวณได้356ผลมันออก61งวดที่12คำนวณได้801ผลมันออก21อันนี้ก็ถูกเนาะค่ะแอดมินบ่ได้วง21สลับมาเนาะค่ะมาหลักหน่วยงวดที่13เนาะค่ะคำนวณได้245ผลมันออก51งวดที่14คำนวณได้023ผลมันออก23งวดที่15ที่ผ่านมาเนาะค่ะวันที่1กุมภาคำนวณได้356ผลมันออก51งวดนี้เนาะค่ะวันที่16กุมภาคำนวณได้245กะมาจับคู่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ245แอดมินให้เป็นหลัก10ค่ะหลักหน่วยเนาะค่ะจับคู่ค่ะท่านผู้ชมก็จะได้เป็น9คู่แต่ว่าก็ถือว่ายังหลายอยู่เนาะค่ะ9คู่29 20 21 49 40 41 59 50 51 51ก็จะบ่มาแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะตัดออกเนาะค่ะ51แต่ว่าไปดูสูตรคำนวณระยะสั้นเนาะค่ะเอามาตัดเพื่อว่าจะได้หน่อยห่างลงหรือตัวเลขจะชนกันบ่เนาะค่ะสูตรระยะสั้นเนาะค่ะสูตรหลักสิบค่ะใส่หลักแสนค่ะท่านผู้ชมบวก5คงที่เนาะค่ะ สูตรแสนบวก5นี่ค่ะ6บวก5เนาะค่ะ6บวก5เท่ากับเป็น11ใส่1เนาะค่ะบวกไป2แต้มค่ะใส่แค่2ตำแหน่งค่ะได้1กับ3สูตรที่2เนาะค่ะ ใช้หลักแสนไปบวกหลัก10แสนไปบวกหลัก10ล่างค่ะ6บวก6เนาะค่ะเป็น12 2เป็นผลลัพธ์เนาะค่ะตัวนี้ ลด1แต้มเพิ่ม1แต้มค่ะ2ลบ1กับเหลือ1เนาะค่ะ2บวกไป1กับเป็น3เนี่ยค่ะกะจับคู่ค่ะท่านผู้ชมผลรางวัลงวดต่อมาเนาะค่ะ ถูกที่2 1ค่ะ นี่เป็นตัวกลับค่ะท่านผู้ชม0เนาะค่ะบวก5คงที่0บวก5เป็น5 5บวก2เป็น7หลัก10จะได้หากับ7หลักหน่วย แสนบวก หลัก10ล่างเนาะค่ะ0บวก2เท่ากับ2ค่ะบวกลบ1แต่ย่างละ1แต้มเนาะค่ะก็เป็น1 2 3ผลรางวัลงวดต่อมาเนาะค่ะออก51แล้วก็ ใส่หลักแสนเนาะค่ะบวก5 7บวก5เป็น12 2บวก2เป็น4ก็ได้2ตำแหน่งหลัก10เนาะค่ะ2กับ4หลักหน่วยเนาะค่ะ7บวก5เป็น12ผลลัพธ์ตัวนี้เนาะค่ะ เพิ่มแต้มลดแต้ม2บวก1เป็น3 2ลบ1เป็น1เนาะค่ะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก2 3มาน้ำกันใดนี่ค่ะ2 3ค่ะ งวด ที่4ที่เพิ่นเดินเนาะค่ะเดินมา1 2 3งวดที่4งวดที่ผ่านมาวันที่1กุมภาเนาะค่ะ แสนบวก5 8บวก5เป็น13เนาะค่ะ3บวก2เป็น5แสนบวก10ล่างเนาะค่ะ8บวก2เท่ากับ0 0ลบ1แต้มเป็น9เพิ่ม1เป็น1เนาะค่ะ901ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาวันที่1กุมภาเนาะค่ะออก51ค่ะ มาดูเนาะค่ะ แนวทาง งวดวันที่16กุมภาพันธ์68หลักแสนหาค่ะ5บวก5เท่ากับ0เนาะค่ะบวกไป2แต้มเท่ากับ2 5บวก5เป็น10ค่ะ0ลด1ก็เป็น9เนาะค่ะบวก1ก็ เป็น1ค่ะ901ฉะนั้นเนาะค่ะ แอดมินกะจับคู่ให้ค่ะท่านผู้ชมนี่ หลัก10สรุปเด่นล่างระยะสั้นเด้อค่ะนี่ อันนี้เป็นระยะสั้น หลักสิบได้0กับ2เนาะค่ะ หลักหน่วย901จับคู่ก็ได้09 00 01กับ29 20 21นี่ค่ะท่านผู้ชม ซึ่ง งวดวันที่1กุมภาเนาะค่ะ แอดมินก็จะจับ2สูตรนี้มาลองชนใส่กันเนาะค่ะ ลองจับงวดเก่าก่อนเนาะค่ะ วันที่1กุมภาพันธ์68สูตรระยะยาวก่อนค่ะท่านผู้ชม นี่เป็นสูตรหลักสิบเนาะค่ะ แอดมินเป็นหลักสิบค่ะ หลักสิบวันที่1กุมภาพันธ์68 3 5 6เนาะค่ะ หลักสิบ หลักสิบ 3 5 6 หน่วย เดี๋ยวเด้อค่ะ เอางวดที่แล้วเนาะค่ะ หลักหน่วยได้1 2 3ค่ะ หลักหน่วย1 2 3จับคู่ก็จะได้3 1 3 2แล้วก็3 3 5 1 5 2 5 3 5 3 6 1 6 2 6 3ค่ะ อันนี้เป็นระยะยาวเนาะค่ะ ไปดูหลักสิบระยะสั้นค่ะ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลักสิบได้3กับ5หลักหน่วยได้901 901จับคู่เนาะค่ะ39 30 31 59 50แล้วก็51เนาะค่ะสองสูตรชนกันเนาะค่ะ 32บ่ชน 33บ่ชน 31ชนเนาะค่ะนี่มี 31มี 51ชนที่ 31กับ 51ค่ะชน2คู่ค่ะ ผลรางวัลออก700ข้างล่าง51ก็ถูกที่51เนาะค่ะ ฉะนั้นค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะ วันที่16ชนตัวใดค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ดูหลักสิบก่อนเนาะค่ะนี่ หลักสิบชนกันที่2ค่ะ หลักสิบชนกันที่เลข2เนาะค่ะนี่ หลักหน่วยชนกันหมดทุกตัวค่ะ901 901เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับจับคู่ค่ะ ที่ชนกันเนาะค่ะ29 20 21 29 20 21สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ ชนกันที่3คู่ค่ะ29 20 21เนาะค่ะนี่29 20 21จะเดินดีเดินต่อจะมาตามนัดบอเนาะค่ะชน3หางค่ะตัดให้เหลือหน่อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ กะเด่นให้เนาะค่ะ29 20 21แนวทาง เด่นลางในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์68ค่ะท่านผู้ชมชอบบอค่ะชอบก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะถ้าบ่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะโชคดีมีโชคถูกรางวัลหลักแสนหลักล้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่16 กุมภาพันธ์68นี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ